นางบัวคำหญิงงามที่เกิดจากดอกบัว ได้ฤาษีชุบเลี้ยงตัวจนเติบใหญ่ เจ้าสุวัตออกเดินทางตามหาเนื้อคู่ จระเข้ตัวใหญ่คืนร่างกลับกลายเป็นหญิงสาวงดงาม ค่อยๆมีหางงอกออกมา กลายเป็นนางเงือก พญายักษ์ร้ายโกรธมากๆ จึงได้พุ่งตัวขึ้นฟ้า ไล่จับเอาม้ากัณฐักนำไปขังเอาไว้ในกรงเหล็ก เรื่องราวของเจ้าสุวัตกับนางบัวคำหญิงงามที่เกิดจากดอกบัวนี้จะสนุกสนานแค่ไหน ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ เนิ่นนานมาแล้ว ในดินแดนล้านนา ณ เมืองพาราณสีที่เจริญรุ่งเรือง ปกครองโดยพญาอาทิตย์ กษัตริย์ผู้จิตใจดี ดูแลไพร่ฟ้าประชาชนด้วยหลักทศพิธราชธรรม พญาอาทิตย์มีมเหสีอยู่หนึ่งคน นามว่านางจันทเทวี ทั้งสองนั้นอยู่กินร่วมกันอย่างมีความสุขเป็นเวลานานหลายปี แต่มเหสีเนี่ยก็ยังไม่มีพระโอรสหรือพระธิดาไว้คอยสืบสกุลเลยนะคะ พญาอาทิตย์และนางจันทเทวี จึงได้จัดพิธีบวงสรวงต่อเทวดาเพื่อขอบุตร ซึ่งหลังจากทำพิธีบวงสรวงเทวดาไม่นาน นางจันทเทวีก็ได้ตั้งท้องขึ้น พญาอาทิตย์นั้นก็ดีใจมากๆ ดูแลมเหสีเป็นอย่างดี วันเวลาก็ได้ผ่านไป จนถึงกำหนดคลอด มเหสีจันทเทวีก็ได้คลอดโอรสน้อยออกมาหนึ่งคน มีหน้าตาน่ารักน่าชัง เมื่อโอรสคลอดแล้ว โหรหลวงก็ทำนายว่า พระโอรสผู้นี้เป็นผู้มีบุญญาธิการมาเกิด พญาอาทิตย์จึงตั้งชื่อให้โอรสว่า เจ้าสุวัตซึ่งในวันเดียวกันนั้นเอง ก็บังเอิญมีม้าท้องแก่ตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ใต้ปราสาทก็ได้คลอดลูกม้าออกมาเช่นกัน เป็นม้าเพศผู้ สีขาวผ่องดังสำลี รูปร่างงดงาม พญาอาทิตย์จึงได้ยกม้าตัวนั้นให้เป็นม้าคู่บารมี แก่เจ้าสุวัตและตั้งชื่อให้ม้าตัวนั้นว่า กัณฐัก หลังจากนั้นมเหสีจันทเทวี และพญาอาทิตย์ก็ดูแลเลี้ยงดูเจ้าสุวัตเป็นอย่างดี จนกระทั่งเจ้าสุวัตนั้นเติบโตขึ้นเป็นหนุ่ม อายุได้16 ปี เขาก็มีรูปโฉมสง่างาม ราวกับเทพบุตร เป็นที่หมายปองของหญิงงามจากเมืองน้อยใหญ่ พญาอาทิตย์กับนางจันทเทวีก็เห็นตรงกันว่า ถึงเวลาอันสมควรแล้วที่พระโอรสจะต้องมีคู่ครอง แต่เจ้าสุวัตนั้นก็ไม่ถูกตาต้องใจกับหญิงคนใดเลยทำให้ทั้งสองนั้นเป็นกังวล พญาอาทิตย์จึงให้โหรหลวงมาทำนายดวงชะตาเพื่อหาคู่ครองให้กับเจ้าสุวัตโหรหลวงก็ทำนายว่าเจ้าสุวัตนั้นเป็นผู้มีบุญญาธิการ อีกไม่นานก็จะได้พบกับคู่ครอง แม้จะต้องพลัดพรากจากกัน แต่สุดท้ายแล้วก็จะสมหวัง ได้กลับมาครองคู่กันอย่างแน่นอน ขอให้ทั้งสองพระองค์อย่าได้เป็นกังวลไปเลย ฝ่ายเจ้าสุวัตที่กำลังโตเป็นหนุ่มก็ไม่ได้สนใจเรื่องความรักแต่อย่างใด อยากจะออกไปท่องเที่ยวเล่นสนุกกับม้าคู่กายก็เท่านั้น ไม่สนใจเรื่องความรักใดๆเลย ห่างออกไปยังป่าลึก มีนางฟ้าองค์หนึ่ง ถึงเวลาที่จะจุติจากสวรรค์ ลงมาเกิดยังโลกมนุษย์ นางได้ลงมาเกิดในดอกบัว ที่อยู่ใกล้กับอาสมของพระฤาษี ดอกบัวนั้นมีขนาดใหญ่ผิดกว่าดอกบัวทั้งหลาย วันนั้นพระฤาษีผ่านมาพอดี จึงได้พบกับทารกน้อยในดอกบัว และนำนางมาเลี้ยงดูเป็นลูก พร้อมกับตั้งชื่อให้ว่า บัวคำ ซึ่งนางบัวคำนั้นก็มีกลิ่นกายที่หอมมากๆ ดั่งเกสรดอกบัว อีกทั้งยังมีรูปโฉมงดงาม ราวกับนางฟ้า พระฤาษีจึงได้เลี้ยงดูนางบัวคำจนนางนั้นเติบใหญ่เป็นสาว และก็ได้เสกกระท่อม ให้นางบัวคำนั้นอยู่ตามลำพังที่ข้างสระบัว นางบัวคำที่กำลังโตก็เหมือนเด็กสาวทั่วไป ที่เมื่อเห็นสัตว์น้อยใหญ่มีคู่ นางก็รู้สึกอยากจะมีชายหนุ่มมาดูแลหัวใจ วันหนึ่ง นางบัวคำก็ได้ไปเก็บดอกไม้มาร้อยเป็นพวงมาลัย แล้วนางก็ได้อธิษฐานว่า ถ้าใครเป็นคู่ครองของนาง ขอให้พวงมาลัยนี้ลอยไปคล้องข้อมือของผู้นั้นด้วยเถิด หลังจากอธิษฐานเสร็จนางก็ลอยมาลัยลงไปในแม่น้ำ ด้วยบุพเพสันนิวาสพวงมาลัยของนางบัวคำก็ลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไปจนถึงเมืองพาราณสี ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่เจ้าสุวัตลงเล่นน้ำในแม่น้ำหลังวังพอดี เจ้าสุวัตก็เล่นน้ำอย่างเพลิดเพลิน และทันใดนั้นก็มีพวงมาลัยพวงหนึ่งไหลมาตามแม่น้ำ และก็ลอยสวมเข้าที่ข้อมือของเจ้าสุวัตพอดิบพอดี ซึ่งเป็นพวงมาลัยดอกไม้ที่มีความงดงามมากๆ อีกทั้งยังส่งกลิ่นหอมไปทั่วบริเวณ สร้างความประหลาดใจให้แก่เจ้าสุวัตมากๆ เขาจึงรู้สึกอยากจะเจอเจ้าของพวงมาลัยนี้ เจ้าสุวัตจึงนำพวงมาลัยนี้ไปให้โหรหลวงทำนาย โหรหลวงก็ได้ทำนายว่า พวงมาลัยพวงนี้จะนำพาเจ้าสุวัตไปพบกับเนื้อคู่ หากพระองค์เสด็จไปทางทิศตะวันออก จะได้พบกับเจ้าของพวงมาลัยที่เป็นคู่ครอง เมื่อเจ้าสุวัตทราบดังนั้น ก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจ และอยากจะพบกับหญิงงามที่เป็นเจ้าของพวงมาลัยนี้ เจ้าสุวัตก็รีบล่ำลาพ่อแม่ เปลี่ยนเครื่องทรงเจ้าชายออก แล้วแต่งกายเป็นชาวบ้านธรรมดา ควบม้ากัณฐักเหาะขึ้นฟ้า ออกเดินทางไปตามหาเนื้อคู่ค่ะ เขาได้ตามหาเจ้าของพวงมาลัยนี้อยู่นานหลายวัน จนกระทั่ง ถึงสระน้ำขนาดใหญ่ และมีกระท่อมอยู่ริมสระน้ำนั้น เจ้าสุวัตก็เดินเข้าไปใกล้ๆ และก็ได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่ง ที่กำลังเก็บดอกบัวอยู่ เจ้าสุวัตจึงได้เข้าไปพูดคุย เพื่อถามว่านางคือเจ้าของพวงมาลัยนี้หรือไม่ และเมื่อได้พูดคุยกันแล้ว จึงได้รู้ว่า หญิงผู้นี้มีนามว่าบัวคำ เป็นหญิงงามที่เกิดจากดอกบัว ได้พระฤาษีนำไปเลี้ยงดู และได้รู้ว่านางคือเจ้าของพวงมาลัยที่งดงามนี้ และด้วยที่ทั้งสองนั้นเป็นเนื้อคู่กัน และด้วยบุพเพสันนิวาสจึงทำให้ทั้งคู่ตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกพบ จากนั้นนางบัวคำก็พาเจ้าสุวัตเดินทางไปพบกับพระฤาษี เมื่อพระฤาษีพบกับเจ้าสุวัตก็ทราบด้วยญาณวิเศษว่า ทั้งสองนั้นเป็นเนื้อคู่กัน เจ้าสุวัตและนางบัวคำมีใจรักใคร่ให้แก่กัน พระฤาษีจึงยกนางบัวคำให้เป็นชายาของเจ้าสุวัตและจัดการอภิเษกให้ทั้งสองครองคู่อยู่กินร่วมกันอย่างถูกต้องตามประเพณี ซึ่งนับตั้งแต่นั้นมา เจ้าสุวัตและนางบัวคำก็อาศัยอยู่ในกระท่อมริมสระบัวอย่างมีความสุข และมีม้ากัณฐักเป็นเพื่อนซี้ช่วยคอยดูแลเป็นอย่างดี ทั้งสองช่วยกันปฏิบัติดูแลพระฤาษีอยู่ตลอด วันเวลาก็ได้ผ่านไป นางบัวคำนั้นก็ได้ตั้งครรภ์ เจ้าสุวัตนั้นก็ดีใจมากๆ จนกระทั่งวันหนึ่งที่นางบัวคำตั้งท้องได้3 เดือน เจ้าสุวัตและนางบัวคำก็ได้ออกไปหาผลไม้ในป่า เพื่อมาถวายแก่พระฤาษี ฝ่ายม้ากัณฐักนั้นก็ได้เหาะออกไปเที่ยวเล่นตามปกติเช่นทุกวัน ซึ่งวันนั้นม้ากัณฐักก็ได้เหาะหลงเข้าไปในเมืองยักษ์ที่ปกครองโดยพญายักษ์เวรมติ พญายักษ์นั้นก็โกรธมากๆที่มีม้าเหาะข้ามหัวตนเองไป จึงได้พุ่งตัวขึ้นฟ้า ไล่จับเอาม้ากัณฐักนำไปขังไว้ในกรงเหล็ก ส่วนเจ้าสุวัตและนางบัวคำที่กำลังหาอาหารอยู่นั้น ก็ได้มีพรานป่าคนหนึ่งเที่ยวล่าสัตว์ และได้บังเอิญพบกับทั้งสองคนเข้า เมื่อพรานป่าผู้มีจิตใจชั่วร้าย ได้เห็นความงามของนางบัวคำก็จึงอยากจะได้นางบัวคำนั้นมาเป็นเมียของตน พรานป่าจึงได้ลอบยิงธนูสังหารเจ้าสุวัตจนตายในทันที นางบัวคำที่ได้เห็นสามีตายไปต่อหน้าต่อตา ก็เสียใจมากๆ ร้องห่มร้องไห้ แต่นางก็ไม่ทันได้ล่ำลาสามีนะคะ ก็ถูกนายพรานจับตัวไป แม้ว่านางบัวคำนั้นจะพยายามหนี แต่ก็สู้แรงนายพรานไม่ได้ เพราะนางกำลังตั้งท้องอยู่ จึงจำใจ ยอมถูกนายพรานพาไป จนถึงบ้านของพรานป่า พรานป่านั้นก็พยายามจะแตะเนื้อต้องตัวนางบัวคำ หมายจะได้นางบัวคำนั้นเป็นเมีย แต่นางบัวคำนั้นก็ไม่ยอม แล้วใช้ไหวพริบออกอุบายแกล้งทำเป็นยอม ออดอ้อน และขอบีบนวดให้ จนพรานป่านั้นเผลอหลับไป และตอนนั้นแหละค่ะ นางบัวคำจึงหยิบเอาดาบของพรานป่า มาฟันที่ร่างของนายพรานจนขาด แล้วนางก็รีบวิ่งหนีเข้าป่าไป ฝ่ายพระฤาษีที่คอยเจ้าสุวัตและนางบัวคำจนค่ำเห็นผิดสังเกต ว่าทำไมลูกทั้งสองยังไม่กลับมา พระฤาษีจึงออกตามหาจนได้พบกับเจ้าสุวัตที่นอนตายอยู่กลางป่า พระฤาษีนั้นจึงได้ใช้ยาวิเศษ ชุบชีวิตเจ้าสุวัตให้ฟื้นขึ้นมา และได้สอบถามความว่าเกิดอะไรขึ้น และเมื่อเจ้าสุวัตนั้นฟื้นขึ้น ก็เศร้าเสียใจ ที่นางบัวคำถูกลักพาตัวไป อีกทั้งม้ากันถักเพื่อนซี้ก็หายไปด้วย พระฤาษีก็ไม่รู้จะช่วยเจ้าสุวัตอย่างไร จึงได้ช่วยสอนมนต์คาถาต่างๆนานา พร้อมกับมอบดาบแก้วกันชัย ธนูวิเศษ และยาชุบชีวิตนี้ให้ ไว้เป็นอาวุธติดตัวไป เพื่อออกตามหานางบัวคำ เจ้าสุวัตจึงได้ลาพระฤาษีออกเดินทางตามหานางบัวคำ เขาเดินไปเรื่อยๆ จนไปถึงแม่น้ำขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง และได้พบกับจระเข้ที่กำลังใกล้จะตาย เนื่องจากถูกนายพรานทำร้าย เจ้าสุวัตนั้นก็รู้สึกสงสาร จึงได้ใช้ยาวิเศษที่นำติดตัวมาด้วยนั้น ช่วยชุบชีวิตให้จระเข้ตัวนั้นฟื้นขึ้นมา ไม่นานนัก บาดแผลของจระเข้ก็เริ่มหาย และค่อยๆคืนร่าง กลับกลายเป็นหญิงสาวงดงาม ค่อยๆมีหางงอกออกมา กลายเป็นนางเงือก มีนามว่าสมุทชา ซึ่งเป็นนางเงือกที่ปกปักรักษาแม่น้ำแห่งนั้น นางได้แปลงกายเป็นจระเข้เพื่อที่จะออกมาว่ายน้ำเที่ยวเล่น แต่ก็โชคร้ายถูกนายพรานทำร้ายเข้า เมื่อนางสมุชาฟื้นขึ้น ก็ซาบซึ้งใจ ที่เจ้าสุวัตนั้นช่วยนางเอาไว้ และนางก็ได้ตกหลุมรักเจ้าสุวัตในทันทีที่พบเห็น และเสนอตัวที่จะช่วยเจ้าสุวัตทุกเรื่อง ฝ่ายเจ้าสุวัตนั้นก็รู้สึกหลงรักในความงามของนางสมุทชาเช่นกัน เขาจึงได้เกี้ยวพาราสีจนได้นางสมุทชาเป็นเมียด้วยอีกคนค่ะ เจ้าสุวัตก็ได้ขอให้นางสมุทชาพาตนเองข้ามไปยังอีกฝั่งของแม่น้ำใหญ่นี้ แต่นางเงือกสมุทชานั้นก็ได้บอกว่า ฝั่งตรงข้ามเป็นเมืองยักษ์ มีพญายักษ์ที่ดุร้ายปกครองอยู่ ท่านอย่าได้ข้ามไปเลย มันอันตรายมากๆ ขนาดแม้แต่ม้าตัวหนึ่งที่เหาะผ่านมา ยังถูกจับไปขังไว้ในกรงเหล็กเลย และเมื่อเจ้าสุวัตได้ทราบดังนั้น ก็ดีใจมากๆ รู้ทันทีว่าม้าที่นางสมุทชาพูดถึง คือม้าของตนแน่นอน จึงยืนยันว่าจะข้ามฝั่งไปเมืองยักษ์ เพื่อช่วยม้าของตนออกมา นางสมุทชาจึงพาเจ้าสุวัตข้ามฝั่งไป เมื่อไปถึงเจ้าสุวัตก็แอบลักลอบเข้าไปในวังหลวงของเมืองยักษ์ และได้ซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ใกล้สระน้ำของอุทยานหลวง เพื่อหาข้อมูล เพราะเขานั้นก็ไม่รู้ว่าพญายักษ์เอาม้าของเขาไปขังไว้ที่ไหน ในระหว่างนั้นเจ้าสุวัตก็ได้พบกับนางสุกรักษ์ซึ่งเป็นลูกสาวของพญายักษ์เวรมติที่เป็นมนุษย์ นางสุกรักษ์นั้นกำลังเล่นน้ำอยู่กับสาวใช้ ในสระน้ำใกล้กับพุ่มไม้ที่เจ้าสุวัตนั้นแอบซ่อนอยู่ และนางสุกรักษ์ก็ได้เล่นซ่อนหากับเหล่าสาวใช้ แล้วบังเอิญ นางสุกรักษ์ได้เข้าไปหลบซ่อนในพุ่มไม้ และได้พบกับเจ้าสุวัตนางก็ตกใจมากๆ เจ้าสุวัตก็กลัวว่านางสุกรักษ์จะเรียกหาทหารยักษ์มาจับตัวเขาไป เขาจึงเกี้ยวพาราสี ให้นางสุกลักษณ์นั้นหลงรัก จนได้นางเป็นชายาอีกคน เจ้าสุวัตก็ได้แอบอยู่ในตำหนักของนางสุกรักษ์โดยไม่มีผู้ใดล่วงรู้ จากนั้นนางสุกลักษณ์ก็ช่วยบอกทางไปที่คุกใต้ดิน ให้เจ้าสุวัตไปช่วยม้ากันถักออกมาได้สำเร็จ แล้วก่อนจะออกเดินทางตามหานางบัวคำ เจ้าสุวัตก็ได้มอบแหวนไว้ให้นางสักรักษ์ไว้ดูต่างหน้า และสัญญาว่าหากช่วยนางบัวคำได้แล้ว เขาจะกลับมารับนางไปอยู่ด้วยกันค่ะ จากนั้นเจ้าสุวัตก็ควบม้ากันถักเหาะขึ้นฟ้าในทันที ซึ่งไม่นานนะพญายักษ์เวรมติก็ทราบเรื่อง และก็โกรธมากๆ จึงได้เหาะติดตามไปจนไปพบและก็ได้ต่อสู้กัน แต่เนื่องจากว่าเจ้าสุวัตนั้นมีอาวุธวิเศษจากพระฤาษีที่มอบให้ จึงสามารถต่อสู้และหนีจากพญายักษ์ออกมาได้ และรีบขี่ม้ากันถักออกตามหานางบัวคำไป ฝ่ายพญายักษ์ที่ถูกยามเกียรติก็โกรธมากๆ จึงพานมาลงใส่ลูกสาว ว่าแอบช่วยเจ้าสุวัตให้พาม้าหนีไป เพราะหลงรักและบ้าผู้ชาย ด้วยความโกรธพญายักษ์จึงได้ขับไล่ลูกสาวออกจากเมืองยักษ์ไปในทันที ซึ่งตอนนี้นางสุกรักษ์ก็ได้ตั้งท้องอ่อนๆอยู่ด้วยนะคะ ตัดมาที่ทางฝ่ายนางบัวคำที่หนีออกจากพานป่าได้แล้ว ก็ระหกระเหินเร่ร่อนในป่า ตามหาศพสามี ซึ่งตอนนี้นางก็อุ้มท้องได้7 เดือนแล้ว นางบัวคำนั้นพยายามเดินหาทางกลับไปที่ศพของสามี แต่ก็หาทางกลับไปไม่ได้ นางจึงได้แต่นั่งร้องห่มร้องไห้ และเดินลัดเลาะไปตามลำน้ำมาเรื่อยๆ เพื่อหาหมู่บ้าน ซึ่งระหว่างทางนั้นเอง นางก็ได้เจอกับเรือของพ่อค้าคนหนึ่ง ที่กำลังพายเรือขนสินค้าไปขายตามหมู่บ้านต่างๆ พ่อค้าที่เห็นหญิงท้องแก่ เดินอยู่เพียงลำพัง เขาจึงได้พายเรือเข้ามาเทียบฝั่ง หวังว่าจะช่วยเหลือ แต่เมื่อได้พบใบหน้าอันงดงามของนางบัวคำแล้ว ก็ทำให้พ่อค้าคิดไม่ดี อยากได้นางบัวคำนั้นไปเป็นเมีย พ่อค้าได้หลอกนางบัวคำว่าจะช่วยพาไปส่งในหมู่บ้าน นางบัวคำที่กำลังเหน็ดเหนื่อย จึงตกลงยอมลงเรือไปกับพ่อค้า เมื่อพายเรือออกไปได้ไม่นาน พ่อค้าก็เริ่มเผยท่าแท้ พยายามจะลวนลามนางบัวคำและหวังว่าจะได้เธอเป็นเมีย แต่นางบัวคำเนี่ยก็ไม่ยอมนะคะ และใช้กลอุบายหลอกล่อพ่อค้าว่านางจะยอมเป็นเมีย แต่ตอนนี้นางขอพักก่อน เพราะเดินทางมาเหนื่อยนัก ฝ่ายพ่อค้านั้นก็หลงเชื่อ และเมื่อสบโอกาส นางบัวคำก็ได้ผลักพ่อค้าชั่ว ตกเรือจมน้ำตายไป แล้วขโมยเอาเรือพายหนีไปค่ะ ระหว่างที่นางบัวคำล่องเรือไปตามลำน้ำอยู่นั้น นางสุกรักที่ถูกพญายักษ์ขับออกจากเมือง ก็ได้เหาะตามหาเจ้าสุวัตผู้เป็นสามี ซึ่งก็เหาะผ่านมาทางนี้พอดี นางสุกรักที่เหนื่อยมากๆ หมดแรงจะเหาะต่อไป ก็เกิดหมดสติชั่วขณะ จึงตกลงในแม่น้ำ เมื่อนางบัวคำได้เห็น นางก็รีบพายเรือเข้าไปช่วยในทันที นางสุกรักที่เหนื่อยอ่อนแรง ก็ใช้แรงที่มี ปีนขึ้นมาบนเรือได้สำเร็จ และได้ล่องเรือไปกับนางบัวคำ ทั้งสองจึงได้ถามไถ่แลกเปลี่ยนเรื่องราวของตนให้อีกฝ่ายทราบ จนนางบัวคำได้รู้ว่า นางสุกรักก็คือชายาของเจ้าสุวัตอีกคน และเห็นแหวนที่นางสุกรักสวมใส่ก็จำได้ว่าเป็นของสามี แล้วก็ได้รู้ว่าเจ้าสุวัตนั้นยังมีชีวิตอยู่ นางก็ดีใจมากๆ ทั้งสองจึงร่วมใจกันออกเดินทางตามหาเจ้าสุวัตด้วยกันค่ะ ในระหว่างทางนั้นเอง นางบัวคำที่กำลังท้องแก่ ก็เกิดเจ็บท้องจะคลอดลูก นางสุกรักษ์จึงพานางบัวคำขึ้นฝั่งที่ริมแม่น้ำ และช่วยนางบัวคำทำคลอด นางบัวคำนั้นก็ได้คลอดลูกชายออกมาหนึ่งคน แต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะเวรกรรมอันใด ขณะที่นางบัวคำนอนพักอยู่ที่ริมแม่น้ำ ก็ได้มีงูพิษเข้ามากัดนางบัวคำจนหมดสติไป นางสุกรักษ์ที่มาเห็นก็ตกใจมากๆ คร่ำครวญเสียใจไม่รู้จะช่วยเหลืออย่างไร และคิดว่านางบัวคำนั้นตายไปแล้ว เนื่องจากคลอดลูก นางสุกรักษ์จึงตัดสินใจว่าจะเลี้ยงเด็กทารกน้อยคนนี้เอาไว้ ให้เติบโตก่อน แล้วจึงจะพาไปตามหาเจ้าสุวัตเมื่อคิดได้ดังนั้น นางสุกรักษ์จึงได้อุ้มทารกเดินเข้าไปในป่า หวังจะหาหมู่บ้าน ให้ได้พักอาศัย แต่เดินทางรอนแรมในป่านานหลายวันก็ไม่พบหมู่บ้านเลยนะคะ ซึ่งขณะนั้นมีนางเทพธิดาตนหนึ่ง ซึ่งอดีตชาติเคยเป็นมเหสีของเจ้าสุวัตก็เกิดสงสารเด็กทารกน้อย นางจึงได้ลงมาจากสวรรค์และได้เนรมิตเมืองขึ้นมา เพื่อช่วยเหลือทั้งสองคน โดยเรียกเมืองนี้ว่า เวียงพางคำ มีเทพธิดาเป็นผู้ปกครองเมือง ซึ่งเมืองนี้มีแต่ผู้หญิงล้วน ไม่มีผู้ชายเลยสักคน นางเทพธิดาได้รับนางสุกลักษณ์และโอรสน้อยของเจ้าสุวัตที่เกิดกับนางบัวคำเข้ามาให้ได้อยู่อาศัยในเมืองแห่งนี้ จากนั้นนางสุกรักษ์ก็ได้เลี้ยงดูลูกชายของนางบัวคำ ในเมืองเวียงพางคำตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และตั้งชื่อให้ว่าทุกขกุมาร วันเวลาก็ได้ผ่านไป นางสุกรักษ์ที่ตั้งท้องอยู่ ก็ถึงกำหนดคลอด และก็ได้คลอดลูกสาวออกมาหนึ่งคน นามว่าชัยยา นางสุกลักษ์ก็เลี้ยงดูเด็กทั้งสองเป็นอย่างดี โดยมีนางเทพธิดาที่คอยช่วยเลี้ยงด้วย ฝ่ายนางบัวคำที่ถูกงูพิษกัดก็หายใจโรยริน แต่ก็ถือว่ายังโชคดี เพราะตอนนั้นมีขบวนเรือของพญาเจ้าเมืองจำปา ได้เคลื่อนผ่านมาทางนี้พอดี เมื่อพญาเจ้าเมืองจำปานั้นเห็นนางบัวคำที่นอนหมดสติอยู่ ก็รู้สึกสงสาร จึงให้หมอหลวงลงเรือมาตรวจดูอาการ ก็ทราบว่า นางนั้นถูกงูกัด เจ้าเมืองจำปาจึงให้ทหารไปพานางขึ้นเรือไปรักษาที่เมือง หมอเมืองจำปาได้ช่วยกันรักษาจนนางบัวคำนั้นฟื้น แล้วก็หายดี นางบัวคำก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดของนาง ให้พญาเจ้าเมืองจำปาฟัง พญาเจ้าเมืองจำปานั้น เมื่อได้ทราบเรื่องทั้งหมด ก็รู้สึกสงสารนางบัวคำมากๆ จึงได้รับเลี้ยงดูนางเป็นลูก และช่วยนางตามหาสามีกับลูกของนางด้วย โดยการตั้งศาลาโรงทานขึ้นมา พร้อมกับให้ช่างเขียนรูปเล่าเรื่องราวต่างๆของนางบัวคำเอาไว้ในศาลานั้น แล้วสั่งให้คนเฝ้าศาลาว่า หากมีคนใดที่มาดูภาพวาดแล้วร้องไห้ ให้รีบมาแจ้งแก่นางบัวคำในทันที จากนั้นก็มีผู้คนมากมาย แวะเวียนเข้ามารับของบริจาคในโรงทาน ตัดมาดูทางด้านเจ้าสุวัตกันบ้างนะคะ หลังจากที่หนีออกจากเมืองยักษ์ได้แล้ว เขาก็ขี่ม้ากัณฐักเหาะมาเรื่อยๆ จนมาถึงแม่น้ำใหญ่แห่งหนึ่ง และได้พบกับพญาครุฑและพญานาคที่กำลังต่อสู้กันในแม่น้ำแห่งนั้นพอดี และก็ปรากฏว่าพญานาคนั้นสู้พญาครุฑไม่ได้ จึงถูกฆ่าตายอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำ เจ้าสุวัตที่เห็นดังนั้นก็รู้สึกสงสาร จึงได้เข้าไปช่วย โดยการใช้ยาวิเศษ ชุบชีวิตพญานาคตนนั้นให้ฟื้นขึ้นมา สร้างความซึ้งใจแก่พญานาคมากๆ พญานาคขอบคุณเจ้าสุวัตที่ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ และได้พาเจ้าสุวัตและม้ากัณฐักไปพักกินอาหารอยู่ที่เมืองใต้บาดาล พร้อมทั้งมอบลูกสาว นามว่านางสุกันธาให้เป็นชายาเจ้าสุวัตด้วย ฝ่ายเจ้าสุวัตก็ไม่ขัดข้อง รับเอานางสุกันธาธิดาของพญานาคเป็นเมียด้วยอีกคนค่ะ เจ้าสุวัตก็พักอาศัยอยู่ในเมืองบาดาลนานหลายวัน ถูกปรนนิบัติพัดวีจากนางสุกันธาเป็นอย่างดี จนหลงมัวเมาในความสวาทลืมไปเลยค่ะ ว่าต้องไปตามหานางบัวคำเมียสุดที่รัก แต่ดีที่มีม้ากัณฐักนั้นคอยเตือนสติกลับมาได้ เขาจึงลานางสุกันธาและเดินทางออกจากเมืองบาดาล เข้าป่าไปตามหานางบัวคำต่อ เดินทางไปเรื่อยๆ ก็ได้ไปพบกับพญาช้างเผือกอยู่เชือกหนึ่ง นอนตายอยู่ใต้ต้นไม้ เจ้าสุวัตนั้นก็ได้ใช้ยาวิเศษ ชุบชีวิตพญาช้างเผือกตัวนั้นขึ้นมา เมื่อพญาช้างเผือกฟื้นขึ้นมา ก็ได้ขอบคุณเจ้าสุวัตที่ช่วยชุบชีวิตให้ และได้เล่าให้เจ้าสุวัตฟังว่าเขาคือพญาช้างเผือก ชื่อว่ามงคลหัตถี เป็นหัวหน้าของโขลงช้าง ได้ต่อสู้กับพญาช้างดำที่มีชื่อว่า คีรีว่ายฟ้า และพลาดท่าถูกฆ่าจนตาย พญาช้างดำคีรีว่ายฟ้า จึงยึดเอาลูกและเมีย พร้อมทั้งโขลงช้างไป เมื่อเจ้าสุวัตได้ฟังก็รู้สึกสงสาร ที่พญาช้างเผือกต้องพลัดพรากจากครอบครัวเหมือนกับตน เขาจึงจะช่วยให้พญาช้างเผือกได้ครอบครัวกลับคืนมา เจ้าสุวัตและพญาช้างจึงพากันเดินทางไปหาพญาช้างดำ แล้วก็ต่อสู้จนชนะ ทวงคืนเอาลูกและเมียพร้อมโขงช้างได้สำเร็จ พญาช้างเผือกมงคลหัตถี ซึ้งในน้ำใจของเจ้าสุวัตจึงจะช่วยเจ้าสุวัตตามหานางบัวคำ พญาช้างเผือกตามหาร่องรอยจนพาเจ้าสุวัตมาถึงเวียงพางคำ และได้พบกับนางสุกรักษ์พร้อมกับทุกขกุมารและชายา ลูกๆของเขา เจ้าสุวัตนั้นก็ดีใจมากๆ ที่ได้พบลูกๆ พร้อมกับกล่าวขอบคุณพญาช้างมงคลละหัตถี และเมื่อเจ้าสุวัตได้ทราบข่าวร้ายจากนางสุกรักษ์ว่านางบัวคำเนี่ยคลอดลูกแล้วตาย เขาก็เสียใจมากๆ แทบล้มทั้งยืน ฝ่ายเทพธิดาที่เห็นชายคนรักในอดีตชาติต้องเสียใจ นางก็เข้ามาปลอบโยน จนเจ้าสุวัตนั้นหายทุกข์ใจ เจ้าสุวัตก็ได้รักนางเทพธิดา แล้วเกี้ยวพาราสี จนได้นางเทพธิดาเป็นเมียอีกคน และเมื่อนางเทพธิดากลับมาใช้ชีวิตแบบมนุษย์ ก็ทำให้เวทมนต์นั้นเสื่อมลง จนเวียงพางคำที่เป็นเมืองเนรมิตก็หายวับไป เจ้าสุวัตจึงพานางสุกรักษ์และเทพธิดา พร้อมลูกๆทั้งสองคนของเขา ออกเดินทางกลับไปหาพระฤาษีที่อาสม และให้พระฤาษีนั้นตรวจดวงชะตาดูว่านางบัวคำนั้นตายไปแล้วจริงๆหรือไม่ เมื่อพระฤาษีตรวจญาณวิเศษดู ก็รู้ว่า นางบัวคำนั้นยังไม่ตาย เจ้าสุวัตก็ดีใจมากๆ ไม่รอช้า ฝากลูกและเมียไว้กับพระฤาษี แล้วรีบขี่ม้ากันถักเหาะออกไปตามหานางบัวคำ จนเดินทางมาถึงเมืองจำปา เจ้าสุวัตนั้นก็เหนื่อยมากๆ จึงได้เข้าไปพักกินอาหารที่โรงทาน และเมื่อเข้าไปในศาลาโรงทานนั้น เขาก็ได้พบกับภาพเขียนบนศาลา เจ้าสุวัตจึงเดินเข้าไปดูใกล้ๆ และเห็นภาพของนางบัวคำที่ต้องมาเจอกับเรื่องเลวร้ายมากมาย เจ้าสุวัตก็ถึงกับร้องไห้ออกมาด้วยความสงสารหญิงคนรัก และเมื่อคนเฝ้าศาลาได้เห็นดังนั้น ก็รีบนำเรื่องนี้ไปบอกแก่นางบัวคำให้ทราบ นางบัวคำก็รีบวิ่งออกมาหาเจ้าสุวัตทำให้ทั้งสองนั้นได้พบกันอีกครั้ง หลังจากพลัดพรากกันมานาน จากนั้นเจ้าสุวัตและนางบัวคำก็ได้พากันไปกราบลาพญาเจ้าเมืองจำปา เพื่อเดินทางกลับไปหาทุกขกุมาร ลูกของพวกเขาที่อาสมของพระฤาษี ในที่สุด นางบัวคำกับเจ้าสุวัตและก็ลูกของเขาก็ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน เจ้าสุวัตก็ตัดสินใจพาลูกและเมียกลับไปอยู่ร่วมกันที่เมืองพาราณสี เจ้าสุวัตและนางบัวคำ นางเทพธิดา และนางสุกลักษณ์พร้อมกับลูกทั้งสองคนก็ออกเดินทาง ไปรับนางสุกันธาธิดาพญานาค และนางสมัชชา นางเงือก เข้าไปอยู่ร่วมกันในวังอย่างมีความสุข เมื่อไปถึงพญาอาทิตย์และมเหสีจันทเทวี ที่ได้เห็นลูกชายอีกครั้งหลังจากไม่ได้เจอกันมานาน ก็ดีใจมากๆ พญาอาทิตย์จึงได้ยกเมืองพาราณสี ให้เจ้าสุวัตขึ้นครองราชย์ปกครองบ้านเมืองต่อไป เจ้าสุวัตก็ปกครองเมืองพาราณสีด้วยทศพิธราชธรรม จนทำให้อาณาประชาราษฎร์มีความสุข จากนั้นล่ะค่ะ เจ้าสุวัตและนางบัวคำกับชายาทั้งสี่คน พร้อมด้วยลูกๆ ก็อยู่ร่วมกันในเมืองพาราณสีอย่างมีความสุข ช่วยกันปกครองบ้านเมืองสืบต่อไป ก็จบไปแล้วนะคะ เรื่องราวของเจ้าสุวัตกับนางบัวคำหญิงสาวที่เกิดจากดอกบัว หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลองฟัง Story ด้วยนะคะ ถ้ามีเนื้อหาผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ และสำหรับคลิปต่อไปเพื่อนๆอยากฟังเรื่องอะไร หรือมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนะคะ เราอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ